สวัสดีครับวันนี้ขอรีวิวอาหาร เป็ดปักกิ่งร้านฮั่วเซงฮงนะครับ สาขารัตนาธิเบศร์นะครับ ก็มาดูวิธีทานเป็ดปักกิ่งนะครับ วิธีการสั่งไม่มีอะไรมากเลยครับ เป็ดปักกิ่งหนึ่งตัว กลมๆราคาประมาณเก้าร้อยบาทนะครับ ทำอาหารได้สองอย่างครับ อย่างแรกก็วันนี้สั่งเป็นเมี่ยงเป็ดครับนี่ทานคู่กับใบนะครับ เมี่ยงเป็ด อย่างที่สองก็ทำเป็น
แกงจืด
ต้มจืดนะฮะต้มจืด เป็ดต้มกับผักกาดดองครับเนี่ยหอมเลย ทีนี้มาดูวิธีทานเป็ดปักกิ่งนะฮะ ไม่มีอะไรมากครับนี่ฮะเขาก็จะให้เป็นแผ่นๆมาอย่างนี้ครับ วางลงไป เป็ดปักกิ่งนี่ ทานแต่หนังนะครับ ส่วน เนื้ออะไรพวกนี้เขาก็มาทำเป็นอย่างนี้ ก็หยิบครับหนังหยิบหนังนะครับวางลงไป ตามด้วย หอม ครับ ตามด้วยแตงกวาครับผม ตามด้วยพริกครับ พริกนะครับ แล้วเขาก็จะมี น้ำจิ้มนี่ฮะก็จะออกรสหวานๆนิดนึง ครับ ราดไปครับ หวานหรือใครจะเติมอะไรใส่ไปเลยก็ได้ฮะผมใส่ พริกเซี่ยงไฮ้เข้าไปด้วย นะครับแล้วก็ ม้วนครับ ม้วนให้มันแน่นๆนิดนึง
ครับโบท
แล้วก็
ครับ
ทานเลยครับ อืม
ครับ ครับ
รสชาติเยี่ยมเลยฮะ
อ่า อืม
หรือซดน้ำซุปสักนิดนึง
อ่า อ่าอ่า อ่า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  ก็โอเคครับ
แล้วอีกคำหนึ่งฮะ อืม
ไปคุยรายละเอียดกับ โอเคโอเค
ครับนี่คือ
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเราไม่ได้ทำไปต่อพุตันหรอกเราดูเทรนแล้วเราก็
วิธีการทานเป็ดปักกิ่งนะครับ
เลือกวิธีการเดี๋ยวค่อยว่าอีกที
ที่ร้านฮั่วเซ่งฮงแล้วก็สั่งได้สองอย่างครับ หรือใครจะสั่งเป็ดผัดพริกไทยดำ
วันพุธพี่ไม่อยู่ วันที่หนึ่ง
หรือว่า
ที่หนึ่งที่สองเนี่ยพี่ไปเชียงใหม่
เป็ดทอดกระเทียมก็ได้นะฮะในการสั่งมาสองอย่างครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเปิด